คนที่ออกมาจากในคุก ไม่มีคนดีสักคนอะ
นี่เตย ใครๆก็ทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ
นี่ รีบกินแล้วก็รีบออกไปจากร้านนี้ซะ
เอ่อ พี่คะ คือ หนูเพิ่งออกมาจากในคุกแล้วไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท หนูขอข้าวกินสักจานได้ไหมคะ
คนที่ออกมาจากในคุก ไม่มีคนดีสักคนอะ
นี่เตย ใครๆก็ทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ น้องจ๊ะ ไปหาที่นั่งได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ทำให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ รีบกินแล้วก็รีบออกไปจากร้านนี้ซะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอาไว้เถอะนาถือว่าพี่ให้ยืม
เออ หนูมีแหวนอยู่วงนึงเดี๋ยวถ้าหนูมีเงินแล้วหนูจะมาเอาคืนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ รีบย้ายออกจากร้านนี้ไปได้ละ
เตย ออกไปรอต้อนรับลูกค้าข้างนอกไป
เสียคะ
ฉันขอเวลาอีกสักหน่อยนะคะเสี่ย ตอนนี้ฉันกำลังหาเงินมาให้เสี่ยอยู่นะคะ
มันสายไปละ ฉันขายร้านนี้ไปแล้ว เงินมัดจำ ฉันก็คืนให้แกไปหมดแล้ว รีบเก็บข้าวของและย้ายออกไปได้ละ
พี่คะ ฉันเอาเงินค่ารถวันนั้นมาคืนให้ค่ะ
โอ้ยน้อง มันก็ผ่านมาตั้งหลายปีละ ไม่ต้องคืนพี่หรอก นี่จ้ะ แหวนของน้อง
ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่วันนั้นพี่ไม่รังเกียจฉัน แถมยังช่วยเหลือฉันอีก นี่ก็ผ่านมาสามปีแล้ว ในที่สุดแกก็กลับมาอยู่กับฉันสักทีนะ อ๋อ ร้านนี้ฉันเป็นคนซื้อไปเองค่ะ ฉันยกให้พี่นะคะ ถือว่าเป็นค่าข้าวผัดในวันนั้น ต่อไปถ้ามีคนหลงผิดออกมาจากในคุก ก็ขอแค่เขามีที่นั่งพัก มีข้าวอร่อยๆให้กินสักจาน แค่นี้ก็พอละค่ะ
จ้ะ พี่จะทำแบบนี้ตลอดไป พี่สัญญา
ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองแสนบาท พี่เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่ก่อนนะคะ